สวัสดีครับ JR คันนี้เป็นรถของคุณอะไรจำชื่อไม่ได้เนาะนะครับน้าแดงนะครับผมรักมันมากน้าแดงนะครับก็อยากจะปั้นใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะปั้นใหม่เนี่ยผมทำมาบ้างแล้วล่ะนะครับน้าแดงช่วยเช็คนะครับให้ผมใหม่หน่อยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสภาพหน่อยเห็นหลายคันที่ทำออกไปเนี่ยนะครับถูกใจผมเลยว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ชัย
ก๊อปภาพมานะครับ
สุรชัยนากลาง
คุณอะไรนะ
สุรชัย
สุรชัยเป็นของคุณสุรชัยโอเคสุรชัย FC จากอำเภอนากลางจังหวัดอุดรธานีเนาะ
หนองบัวลำภู
โอ้หนองบัวลำภู <laughs> มาดูช่วงล่างกันก่อนนะครับนะช่วงล่างเวลาน้าแดงเช็คน้าแดงก็จะเช็คง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับง่ายๆเลยนะครับตั้ง ล้อนะครับให้ตรงแล้วก็กดเลยนะครับถ้าเป็นลักษณะอาการที่มัน ยุบลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมาทันทีทันใดแบบนี้เนี่ยนะครับเนาะก็แสดงแล้วนะครับแสดงว่าในส่วนของ ตัวโช้คหลังเนี่ยนะครับมันไม่ดีแล้วล่ะนะครับเบรกหน้านะครับเบรกหน้านะครับเบรกหน้าไม่อยู่นะครับแต่เราก็จะเช็คนะครับอาการยุบของโช้คยังดีอยู่ไหมนะครับก็จับโยกเลยง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับที่โช้คไม่ติดเนาะนะครับโช้คยังไม่ติดก็สามารถที่จะ ฟื้นฟูสภาพนะครับภายในได้นะครับเช่น การขัดนะครับผิวในส่วนที่มันสึกหรอนะครับแล้วก็ ล้างนะครับในส่วนของลูกสูบนะครับในส่วนของวาล์วนะครับในส่วนของสปริงต่างๆนะครับเนาะแล้วก็เช็คนะครับในเรื่องของอาการคดงอของโช้คได้เลยนะครับสำหรับสภาพแบบนี้นะครับ โอเคนะแดงขอตั้งขาคู่ขึ้นนะครับ ตะกี้นะครับจะเห็นว่าในเบรกหน้านะครับทำงานไม่ได้นะครับเนาะหรือว่า อาจจะบกพร่องไปแล้วนะครับก็ต้องมีการรื้อทำใหม่นะครับนะส่วนเบรกหลังล่ะเป็นยังไงนะครับ เบรกหลังก็เช็คง่ายๆนะครับหมุนล้อเลยนะครับแล้วก็กระทืบเลย <laughs> หมุนล้อแล้วก็กระทืบนะครับผลปรากฏว่าทำอย่างนี้มันอยู่นะครับแต่ว่า จากอาการที่ คุณสุรชัยนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับท่านบอกว่าน้าแดงเวลาขี่เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเบรกมันอยู่ยุ <laughs> แต่มันอยู่ดีโพดนะครับคล้ายๆว่า มันติดนะครับเนาะพอมันอยู่แล้วมันก็คือเบรกแล้วมันไม่คลายตัวนะครับตัวผ้าเบรกกับตัวจานมันติดกันอยู่นะครับจึงทำให้รถเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปไม่ได้ต้องมีการคลายในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ยออกก่อนนะครับจึงจะใช้งานต่อไปได้นะครับเนาะอันนี้ก็น่าพิจารณานะครับแล้วก็ควรจะทำใหม่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับนอกจากช่วงล่างแล้วเราเช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับเรามาเช็คเรื่องของตัวถังนะครับตัวถังถ้า ปกติมันก็ผุอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้ามันผุมากเนี่ยนะครับมันก็จะโผล่ให้เราเห็นแบบนี้นะครับเนาะมีอาการทะลุออกมานะครับซึ่งก็เวลาเราปั้นใหม่เนี่ยนะครับสำหรับ JR เนี่ยนะครับสำหรับโครง ทุกรุ่นเลยดีกว่าเนาะนะครับก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าปะผุนะครับ แล้วก็ทำกันใหม่นะครับเนาะจะได้แข็งแรงนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ดูกันแล้วล่ะอ้าวยังไม่หมดนะครับเรื่องท่อมันของเดิมไหมเนี่ยนะครับ ตัวท่อนะครับปกติของ JR นะครับเนาะก็จะอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นท่อที่ซื้อมาใหม่นะครับเขาเรียกว่าท่อท้องลาย <laughs> ท่อท้องลายนะครับท่อไม่ลูกอ่อน <laughs> เอาโอเคนะครับปลายนะครับ คุณสุรชัยอยากได้ใหม่นะครับ แต่ตัวนี้แป้นปลายเนี่ยนะครับเป็นแป้นแบบ งาน DIY นะครับเนาะน่าจะทำเองนั่นแหละนะครับ แต่ก็ ยังมีการหลวมให้เราเห็นอยู่นะครับ ฉะนั้น จุดที่ท่านอยากได้นะครับ คุณสุรชัยบอกว่าน้าแดงนะครับ นอกจากมันจะสตาร์ทติดแล้วก็มีควันออกมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ <laughs> ไม่ชอบแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า ถ้าทำใหม่แล้วเนี่ยนะครับ อยากจะได้ปลายนะครับ เป็นปลายแบบของรุ่นที่รุ่นอื่น อยากได้ของ Honda LS 125 ว่าอย่างนั้นได้นะครับ เดี๋ยว ทีมงานเรานะครับ จะติดตั้งปลายท่อ LS 125 ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ปรับแต่งในส่วนของแป้นปลายท่อให้ใหม่นะครับเนาะสำหรับตัวนี้น่าจะได้ซุ้มเสียงที่ดีขึ้นมาอีกนะครับ ภายในนะครับ ภายนอกนะครับ ก็ดูกันไปบ้างแล้วล่ะนะครับ ในเรื่องของภายนอกล่ะน้าแดงนะครับ ในเรื่องของชุดสีล่ะนะครับ ในเรื่องของชุดสีนะครับ ก็จะถูกทำใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ในคู่มือเนี่ยนะครับ มันเป็นสี <laughs> มันเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ข้างหลังดำข้างหน้า เขียวว่าอย่างนั้นนะครับเนาะแต่ก็ สามารถนะครับทำลายใหม่ ๆ ขึ้นมาได้อีกนะครับเนาะซึ่งลายตัวนี้ ก็สวยอยู่แต่ท่านก็ยังไม่ชอบนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนลายใหม่นะครับ ก็ได้เลยเนาะนะครับ ในเรื่องของ ลวดลายสีสันนะครับรูปโครงสร้างนะครับรูปโครงสร้างโอเคไปแล้วล่ะนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันมันติดไหมนะครับ โอเค ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ติดไม่เป็นไรเนาะว่าก่อนจะรื้อนะครับ ยังไงก็มีการปรับแต่งนะครับ หรือว่าเช็คเครื่องนะครับเพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงก่อนนั่นเองนะครับ เอานะครับ แล้วนอกจากนี้ล่ะนะครับทำอะไรอีกไหมมีนะครับ ในเรื่องของชุดไฟนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับ โดยเฉพาะ ที่ท่านฝากไว้นะครับ คุณสุรชัยฝากไว้ว่า น้าแดงนะครับ น้ำมันจะน้อยหรือมากก็แล้วแต่เกมันยังค้างอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> พันอย่างนั้นนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับ ในเรื่องของ มาตรนะครับ บอกความเร็วนะครับเนาะถึงมี140นะครับ วันนี้อยากจะให้มันได้140นะครับ160เหมือนเขานี่ได้บ่นะครับเนาะเดี๋ยวจะลองทำดู โอเคนะครับ ก็การสำรวจเบื้องต้นนะครับ ก็ทำกันนะครับในทุกๆท่านนะครับ ในเรื่องของงานปั้นงานบิ้วนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ คุณสุรชัยฝากไว้อย่างมากเลยนะครับ ขอให้ออกมาเหมือนกับสมัยที่จอดอยู่ห้างนะนะครับ เพราะผมรักมากชอบมากนะครับ สมัยวัยรุ่นเนี่ยนะครับร้องไห้จน <laughs> น้ำตานะครับเขาเรียกว่าน้ำตาจะได้ถ้วยสองถ้วยเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้นะว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ เมื่อเวลาผ่านไปเนาะครับเนาะ ชีวิตดีขึ้นนะครับ จึงได้เก็บเงินตุ้งสตั้งนะครับ แล้วก็แบ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเจียดมานะครับ เพื่อที่จะ ตามนะครับตามฝันนะครับเขาเรียกว่าล่าฝันนั่นเองนะครับอ่ะขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ชนะกับอุปสรรคทั้งปวงเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับ